ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Yamaha ครับรุ่น เอฟ จี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ นะครับก็เป็น Yamaha ป้ายดำนะครับ Black Label นะครับรุ่นตัวนี้ก็ผลิตที่ made Japan ครับปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับเป็นทรง OM ขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับสเปคไม้เป็น all laminate ครับ top เป็น spruce นะครับ นะครับ ไม้หน้าก็เป็นมีริ้วรอยรอยสะกิดบ้างมีติดรอยสติ๊กเกอร์จางๆตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็มีริ้วรอยบ้างมีขอบถลอกบ้างนะครับตรงจุดนี้นะครับสังเกตจากรูปได้ครับคอมอคอนีครับ ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ฝาปิด รูปเป็นแบบฝาปิดปั๊มยามาฮ่านะครับ โลโก้อาจจะสีลอกบ้างตรงขอบๆนะครับ คันชักสนองด้านบนครับคันให้ตอบสนองดีครับสีกระบอก rosewood bridge rosewood ครับ bridge ไม่อ้านะครับ ทองไม่ปองสีกระบอกก็สภาพสวยครับ fret ก็สึกน้อยนะครับก็เหลือใช้ได้อีกนานสายเพจมาเบอร์สิบเอ็ดครับ touching อยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ touching ต่ำเล่นง่ายครับ แล้วก็ ป้ายดำก็จะมีความพิเศษคือ เสียงก็จะเน้นเบสนะครับในการ ก็เสียงเบสจะค่อนข้างแน่นกว่าป้ายอื่นนะครับ ในขณะที่ OM ที่ว่าเสียงเบสอ่านไม่ค่อยออกแต่ว่าตัวนี้ก็เสียงเบสออกแน่นดีครับ นะฮะ ใครใครชอบ OM แต่อยากได้เสียงเบสที่แน่นขึ้นกว่า OM เสียงตามมาตรฐานก็ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yamaha FG หนึ่งห้าศูนย์ F นะครับ ขอบคุณครับ